อัลฟ่า โอเมก้า เบต้า คืออะไร สวัสดีค่ะ เรา Ruey นะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกับคำว่าอัลฟ่า โอเมก้า เบต้านะคะ ก็ที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าเผ่านี้คือเผ่า Universe ค่ะ ซึ่งเป็นเผ่ากำเนิดใหม่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ เผ่านี้เกิดขึ้นในยาโอยค่ะ ซึ่งไม่นานนะก็มีผู้เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเผ่าที่แหวกแนวดีค่ะ เผ่า Universe นะคะ ก็คืออัลฟ่า โอเมก้า เบต้าค่ะ ซึ่งจะมาในรูปแบบคนธรรมดาบ้างนะคะ แต่ก็มีบางโดจินที่มาเป็นแบบสัตว์นะคะ อาจจะขึ้นตัวอย่างให้ดูเลย คลิปหน้าเราจะมาแนะนำเป็นโดจินวายแนว Universe กันนะคะ แล้วก็รอติดตามคลิปหน้าได้เลย แต่ทว่าความแปลกใหม่ของเผ่านี้ก็คือผู้ชายสามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะ ซึ่งหลักๆจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะ 1 อัลฟ่าค่ะ อัลฟ่าจะเป็นเผ่าชั้นสูงค่ะ จะไปในฝ่ายรุกหรือฝ่ายเมะค่ะ อัลฟ่าสามารถทำอีกฝ่ายตั้งครรภ์ได้ค่ะ แต่ว่าไม่สามารถตั้งครรภ์เองได้ค่ะ อัลฟ่าจะกัดต้นคอของอีกฝ่ายเพื่อจับคู่ และอัลฟ่าจะไม่มีอาการ heat ค่ะ แต่ว่าจะคลั่งตอนที่ได้กลิ่นฟีโรโมนของโอเมก้าเวลา heat ค่ะ ฟีโรโมนคืออะไร ฟีโรโมนคือกลิ่นเฉพาะกายของแต่ละคนค่ะ ซึ่งแต่ละคนจะมีฟีโรโมนที่ไม่เหมือนกันค่ะ ก็เปรียบเสมือนน้ำหอมมาแหละค่ะ ต่อไปคือเบต้าค่ะ เบต้าคือเปรียบเสมือนคนธรรมดาเลยค่ะ ไม่มีอาการ heat ค่ะ แต่ว่าสามารถตั้งครรภ์ได้ 50% ค่ะ เบต้าทำให้คนอื่นท้องได้ยากค่ะ และเบต้าไม่มีมดลูกนะคะ ซึ่งเบต้าไม่มีอาการคลั่งต่อฟีโรโมนของโอเมก้าเวลา heat ค่ะ ต่อไปคือโอเมก้าค่ะ ใช่ค่ะ โอเมก้าคือสามารถท้องได้ทั้งชายและหญิงค่ะ โอเมก้าจะมีอาการ heat ทุกเดือนนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงนะคะ ก็เป็นเหมือนประจำเดือนค่ะ ที่จะมาทุกเดือนค่ะ เมื่อโอเมก้ามีอาการ heat นะคะ ก็ต้องกินยาระงับอาการ heat ค่ะ ไม่งั้นเสี่ยงจะโดนอัลฟามาปั้มๆนะคะ แล้วก็อาจจะท้องได้ค่ะ หรือไม่งั้นอัลฟาก็จะกัดต้นคอของโอเมก้าได้ ซึ่งทำให้โอเมก้าไม่สามารถมีคนอื่นได้ค่ะ วิธีแก้คือพกยาตลอดค่ะ และใส่ปลอกคอ เพื่อกันไม่ให้อัลฟากัดต้นคอได้ค่ะ ยาระงับอาการ heat มี2อย่าง เอ้ย 2 ประเภทค่ะ ก็คือแบบเม็ดและแบบฉีดค่ะ เวลาโอเมก้า heat ค่ะ ก็จะปล่อยกลิ่นเย้ายวนให้อีกฝ่ายมาป้าบๆเราได้นะคะ ซึ่งมันเสี่ยงท้องมากเลยค่ะ แต่ว่าจะมีอีกหนึ่งประเภทที่เราไม่ค่อยได้พบได้เห็นกันก็คือ Enigma ค่ะ Enigma คืออะไร เอาไว้อธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คือวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับอัลฟาโอเมก้าเบต้านะคะ ซึ่ง Enigma ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แต่ว่าเรายังหาข้อมูลไม่ค่อยได้นะคะ ก็ค่ะ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดบางส่วน หรืออาจจะอธิบายไม่ค่อยแน่ชัดนะคะ ก็ต้องขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะจุ๊บ ตันตาล Ruey เองนะคะ ลงคลิปทุกวันนะคะ บางวันก็ไม่ลงค่ะ เพราะว่าไม่มีไฟนะคะ จุ๊บว่า